สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องปรัชญาการศึกษานิรันตรนิยมก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่านิรันตระกันก่อนค่ะ นิรันตระหมายถึงการไม่เปลี่ยนแปลงการคงอยู่ชั่วนิรันดรเป็นแนวคิดที่ใช้ความคิดและเหตุผล ปรัชญานี้นะคะจะเกิดขึ้นในปี 1929 ค่ะมีรากฐานจากปรัชญากลุ่มจิตนิยมเชิงเหตุผลและกลุ่มวัตถุนิยมเชิงเหตุผลผสมผสานกันค่ะ จะมีความเชื่อพื้นฐานในเรื่องของเหตุผลเหมือนกันเพราะถือว่าเหตุผลเป็นลักษณะสูงสุดของมนุษย์และเชื่อว่ามนุษย์ มีความสามารถที่จะใช้ความคิดและเหตุผลตัดสินใจปัญหาต่างๆได้ค่ะ ค่ะการศึกษานี้นะคะนักเรียนจะมีสองแบบด้วยกันคือด้านพุทธิปัญญาแล้วก็ศีลธรรมค่ะหนึ่งนะคะมุ่งให้ผู้เรียนรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองให้มากที่สุดในเรื่องของเหตุผลและสติปัญญาค่ะ2. พัฒนาสติปัญญาและเหตุผลในตัวมนุษย์ให้ดีขึ้นค่ะ 3. ธำรงรักษาสิ่งต่างๆในอดีตเอาไว้ และ4นะคะให้ผู้เรียนมีความมั่นคงทางจิตใจมีคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ นักเรียนคะปรัชญาการศึกษานิรันตรนิยมนี้นะคะจะเป็นกระบวนการที่จะพัฒนาคุณธรรมทางพุทธิปัญญาให้แก่ผู้เรียนและการฝึกอบรมศีลธรรมจรรยาให้เป็นนิสัยค่ะทำให้ผู้เรียนตระหนักถึงคุณค่าและความดีงามของศีลธรรมค่ะ หลักสูตรการศึกษาของปรัชญานี้นะคะจะเน้นทางศิลปศาสตร์เน้นวิชาการศึกษาทั่วไปที่ฝึกฝนให้ผู้เรียนใช้สติปัญญาแล้วก็เหตุผลนะคะเป็นการให้ความรู้อย่างกว้างขวางช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับทุกสถานการณ์ค่ะ เป็นการพัฒนาสติปัญญาของผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะหลักสูตรนี้จะมุ่งเป็นเลิศทางวิชาการนะคะเนื้อหามุ่งเน้นความถูกต้องหลักสูตรใช้เนื้อหาวิชาเป็นสิ่งนำทางไปสู่ความสำเร็จทางปัญญาค่ะ ปรัชญานี้นะคะนักเรียน จะให้ความสำคัญกับครูเป็นอย่างมากเลยค่ะโดยเชื่อว่าครูเป็นศูนย์กลางของกระบวนการเรียนการสอน ครูเนี่ยจะเป็นบุคคลสำคัญในการตัดสินใจเลือกการกำหนดวิธีการสอนรวมไปถึงการประเมินผลนะคะ ครูจะต้องมีความสามารถทางด้านวิชาการแล้วก็คุณธรรมเป็นอย่างดีเลยค่ะจึงจะเป็นผู้นำของนักเรียนทางด้านวุฒิปัญญาและคุณธรรมได้ค่ะการเรียนการสอนตามแนวนี้นะคะนักเรียนจะเน้นนะคะที่จะสร้างคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์โดยการฝึกฝน ศักยภาพที่มีอยู่ของนักเรียนเป็นสำคัญค่ะกระบวนการเรียนการสอนจึงจะเน้นหนักที่กระตุ้นตัวเด็กให้พัฒนาสติปัญญาโดยเน้นที่ให้อภิปรายการให้เหตุผลการโต้แย้งกันปรัชญากลุ่มนี้เชื่อว่าสมองของคนเรานั้นนะคะจะมี3ด้านเข้าด้วยกันค่ะนักเรียน ก็คือ1นะคะด้านเหตุผล2ด้านความจำ3ด้านความตั้งใจค่ะส่วนสมองที่ด้านเหตุผลเนี่ยค่ะจะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของสติปัญญาเลยค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้กันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ